นั่งกระเช้า EigerExpress ขึ้นยอดเขา Jungfraujoch ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ไกด์บี๋พาทัวร์ตอนคิดถึงสวิตเซอร์แลนด์ครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศเล็กๆ อยู่บนเทือกเขาแอลป์จึงมีทัศนียภาพที่สวยงามและอากาศสดชื่นตลอดทั้งปีครับ และด้วยเหตุนี้นักท่องเที่ยวจำนวนมากจึงอยากที่จะไปสัมผัสด้วยตนเอง และเมื่อพวกเขาเหล่านั้นมาถึงแล้ว หนึ่งในจุดหมายหลักที่พลาดไม่ได้ นั่นก็คือยอด Jungfraujoch Top of Europe ยอดเขาความสูง 3,454 เมตรจากระดับน้ำทะเล เป็นจุดที่มีความน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นลานหิมะ ถ้ำน้ำแข็ง รวมถึง ภาพยนตร์และละครหลาย ๆ เรื่อง ก็ได้มาใช้ที่นี่เป็นจุดถ่ายทำด้วยครับ แต่เดิมการเดินทางขึ้นสู่ยอดเขา Jungfraujoch นั้นทำได้เพียงวิธีเดียวเท่านั้นครับ คือการนั่งรถไฟขึ้นไป แต่ตอนนี้ได้มีการทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาลมากกว่า 500 ล้านสวิสฟรังก์ในการสร้างกระเช้าขนาดใหญ่มาตรฐานสูง ชื่อ EigerExpress เริ่มต้นจากสถานี Grindelwald Terminal ขึ้นสู่สถานี Eiger Gletscher ที่ความสูง 2,061 เมตรจากระดับน้ำทะเล โดยใช้เวลาเพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้นครับ และจากที่นั่นเรานั่งรถไฟต่อไปอีกเพียง 26 นาที ก็จะขึ้นสู่ยอด Jungfraujoch แหม่ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย บรรยากาศจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ และนี่คือบรรยากาศของสถานี Grindelwald Terminal ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครับ สถานีนี้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างโอ่อ่ากว้างขวาง เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ภายในประกอบด้วยร้านรวงต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านขายช็อกโกแลต ร้านขายของที่ระลึก รวมถึงนาฬิกาแบรนด์เนมต่างๆ ก็มีให้เหล่านักเดินทางได้เลือกสรรครับ และเราก็ได้เวลาออกเดินทางกันแล้วครับ จากสถานี Grindelwald Terminal ใช้เวลา 15 นาทีสู่สถานี Eiger Gletscher ในระหว่างการเดินทาง ผู้เดินทางโดยกระเช้า EigerExpress ก็จะสามารถชื่นชมกับทัศนียภาพความสวยงามแบบ 360 องศา ในกระเช้าขนาดใหญ่ ปลอดภัย มาตรฐานสูงนำท่านเดินทาง ขึ้นสู่ยอดเขา Jungfraujoch ครับ และเมื่อมาถึงสถานี Eiger Gletscher เราก็จะเปลี่ยนยานพาหนะเป็นรถไฟที่เราคุ้นเคย จากตรงนี้ใช้เวลาอีกเพียง 26 นาที เราก็จะไปถึงจุดหมายปลายทางของเราครับ และเมื่อมาถึงสถานี Jungfraujoch ภาพจำที่เราคุ้นเคยก็จะกลับมาครับ ไม่ว่าจะเป็นลานหิมะขนาดใหญ่ ภาพการตกแต่งที่คุ้นเคย รวมถึงอาหารมื้อพิเศษที่ถูกเสิร์ฟท่ามกลางบรรยากาศที่งดงามจนยากที่จะลืมเลือน รวมถึงถ้ำน้ำแข็ง ซึ่งสร้างความประทับใจทุกครั้งที่มาเยือน Jungfraujoch Top of Europe ครับเพื่อนๆ และนี่คือบรรยากาศการขึ้นไปท่องเที่ยวยอดเขา Jungfraujoch ด้วยกระเช้า EigerExpress กระเช้าใหม่ล่าสุด ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเลือกได้ว่าจะขึ้นด้วยกระเช้า ลงด้วยรถไฟ หรือจะขึ้นด้วยกระเช้า และกลับลงมาด้วยกระเช้า โอ้โห สะดวกสบายมากเลยครับ และนี่คือไกด์บี๋พาทัวร์ตอนคิดถึงสวิตเซอร์แลนด์ แนะนำกระเช้า EigerExpress ขึ้นยอดเขา Jungfraujoch ครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์แฟนเพจไกด์บี๋พาทัวร์และกด Subscribe YouTube ช่องไกด์บี๋พาทัวร์ด้วยครับ จนกว่าเราจะได้พบกันใหม่ สวัสดีครับ